สุดกลุ้มแมวแสนรักกลายเป็นหัวขโมยเอาของกลับบ้านมาทุกวันจนต้องลงประกาศใครของหายมารับได้ที่บ้านทำคนแห่เอ็นดูกันยกใหญ่ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะชวนเพื่อนๆไปดูกระแสไวรัลในโลกออนไลน์ซึ่งกำลังแห่เอ็นดูกันสนั่นถึงพฤติกรรมสุดแสบของแมวเหมียวตัวหนึ่งนะคะที่อยู่ในบ้านก็น่ารักค่ะแต่พอออกไปนอกบ้านกลับกลายเป็นหัวขโมยซะอย่างนั้นตามรายงานของเซนดราแดนสกินหญิงสาวชาวอังกฤษวัยหกสิบสองปีนะคะเธอเลี้ยงลาบูแมวขาวดำหรือที่เรียกกันในหมู่คนรักแมวว่าแมวทักซิโดซึ่งมันมีอายุสิบสองปีแล้วค่ะทั้งคู่อาศัยอยู่ในเมืองออตเล่รัฐเวสต์ยอร์กเชียร์ซึ่งแม้ว่าทาบูจะหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูนะคะแต่กลับมีนิสัยชอบขโมยเสื้อผ้าของเพื่อนบ้านซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะทาบูมีทักษะขโมยขั้นสูงค่ะซึ่งแซนดราพบข้าวของของคนแปลกหน้าจำนวนมากในบ้านของเธอทั้งชุดชั้นในถุงเท้าถุงมือรองเท้ารวมถึงอุปกรณ์ทำสวนของเพื่อนบ้านจนทำให้เธอรู้สึกลำบากใจมากจนในบางครั้งเธอต้องโพสต์ของหายลงบนอินเทอร์เน็ตทุกสัปดาห์เพื่อให้เจ้าของสามารถค้นหาของที่หายไปได้ค่ะแซนด้าเธอบอกนะคะว่าฉันกลับจากที่ทำงานเมื่อไหร่ก็จะมีของมารอฉันอยู่ที่บ้านบางครั้งก็นำเข้าบ้านทางประตูแมวบางครั้งก็ทิ้งไว้ตามถนนรถแล่นซึ่งเช้านี้มีของในบ้านอีกสี่ชิ้นชุดชั้นในและถุงเท้าหนึ่งคู่และบางครั้งเขาก็นำหัวม็อบและผ้าเช็ดครัวกลับมาด้วยเซนด้าบอกว่าแม้ทาบูจะเข้าบ้านเพื่อนบ้านบ่อยๆแต่ก็ถูกจับได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะคะในเวลานั้นเพื่อนบ้านพบว่ามันพยายามจะเอาเสื้อออกจากเครื่องอบผ้าในครัวแต่อย่างไรก็ตามค่ะเซนดราไม่แน่ใจว่าทาบูขโมยของทั้งหมดมาจากที่ไหนแต่สงสัยว่าแมวน่าจะไปหยิบของจากราวตากผ้าหรือบ้านที่เปิดประตูไว้นะคะอีกแง่มุมหนึ่งที่แปลกประหลาดของอาการชอบขโมยของทาบูก็คือการที่แมวจะคอยดูแลสิ่งของต่างๆเช่นถ้าแมวเจอถุงเท้าที่เข้าคู่กันมันก็จะเอาของทั้งสองชิ้นกลับบ้านโดยถือทีละคู่นอกจากนี้แซนดราบอกว่าทุกครั้งที่ทาบูนำบางสิ่งกลับมาเขาก็จะส่งเสียงเหมียวเหมียวทุกครั้งที่ประตูเพื่อแจ้งให้เจ้าของรู้ว่าเขาได้นำบางสิ่งกลับมาด้วยค่ะฉันพยายามเกลี้ยกล่อมให้มันไม่ทำเช่นนี้นะแต่พฤติกรรมของมันกลับไม่เปลี่ยนแปลงเลยมีคนเคยพูดติดตลกว่าให้ฉันฝึกมันแล้วให้มันไปที่ร้านนาฬิกาโรเล็กซ์ใกล้ๆบ้านขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ